แก้วแตก ใช้ดื่มน้ำไม่ได้ พี่ยิ้ม พี่ยิ้ม ใช้จอบ ขุดดิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ ครอบครัวและเพื่อนๆของยิ้มในวันนี้นะคะ เรียมจะมาเล่าอะไร ต้องไปดูและไปฟังกันเลยค่ะ พี่ทิม ยิ้ม เดซี่ ขุดหลุม ใช้พลั่ว พลั่ว ขุดหลุม หนึ่งหลุม หลุม หนึ่งหลุม พี่ทิม ใส่ลูกฟุตบอล ลูกฟุตบอล ใส่ลูกฟุตบอลในหลุม ยิ้ม ยิ้มใส่กำไล ยิ้มใส่กำไล กำไลข้อมือ กำไลข้อมือ ในหลุม เดซี่ มีกิ๊บติดผม รูปดอกไม้ เดซี่มีกิ๊บติดผมรูปดอกไม้ เดซี่เอากิ๊บติดผมใส่ลงไปในหลุม แล้วก็เอาดินกลบ ดิน ดิน เอาดินกลบ เอาดินกลบ แล้วก็คิดว่าอีกสองปี ปีนี้ ปีสองพันยี่สิบสาม ปีถัดไป สองพันยี่สิบสี่ ปีถัดไป สองพันยี่สิบห้า พี่ทิม ยิ้ม เดซี่ คุยกันว่า ปีสองพันยี่สิบห้า จะมาขุดสมบัติ ฟุตลูกฟุตบอลเป็นสมบัติของพี่ทิม สร้อยข้อมือเป็นสมบัติของยิ้ม กิ๊บติดผมเป็นสมบัติของเดซี่ อีกสามปี อีกสองปีจะมาขุด ขุดสมบัติของทุกๆคนขึ้นมา เดซี่ ชอบ ชอบเล่นฝังสมบัติ ยิบ เอาลงในหลุม เอาดินกลบ เรียกว่า ฝัง เดซี่ชอบฝังสมบัติ เดซี่อยากขุด ขุดสมบัติขึ้นมา เดซี่คิดต้องรอ รอปีสองพันยี่สิบห้า เดซี่คิดว่า รอบรอบบ้าน รอบรอบบ้าน น่าจะมีสมบัติ <coughs> น่าจะมีสมบัติ เดซี่คุยกับพี่ยิ้ม เดซี่คุยกับพี่ทิม ทั้งสามคนคิดว่ารอบๆบ้าน รอบๆบ้านน่าจะมีสมบัติ สมบัติที่เป็นสร้อย สร้อย สร้อยคอ สร้อยข้อมือ เงิน เป็นสมบัตินะคะ พี่ทิม ยิ้ม และเดซี่ เดซี่ มีเสียม เสียมไว้ขุด ขุดดิน พี่ยิ้ม พี่ยิ้มมีจอบ จอบเอาไว้ขุดดิน พี่ทิมมีพลั่ว พลั่วเอาไว้ขุดดิน มีเสียม จอบ พลั่ว ทั้งสามคนขุดดิน ขุดดิน หาสมบัติ เดซี่ ใช้เสียม ขุดดิน ไปเจอแก้ว เป็นแก้วแตก แก้วแตก ใช้ดื่มน้ำไม่ได้ พี่ยิ้ม พี่ยิ้ม ใช้จอบ ขุดดิน ขุดดินเจอชาม ชามแตก ใช้กินข้าวไม่ได้ พี่ทิม ใช้พลั่ว ขุดดิน เจอส้อม ส้อมที่เอาไว้กินอาหาร มีช้อน ช้อนเอาไว้กินอาหาร ช้อนส้อมเอาไว้กินอาหาร เจอช้อน ส้อม ทั้งสามคนคิดว่าเป็นสมบัติ แม่ แม่เดิน เดินมาดู ทั้งสามคนเล่นขุดสมบัติ แม่บอกว่า ขุดทำไม แม่ฝัง แม่ ขุดหลุม ฝังแก้วแตก ฝัง ชามแตก ถ้วยแตก ฝัง ช้อน ส้อม ที่ไม่ดีแล้ว ไว้ในดิน เมื่อนานมาแล้ว น่าจะปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นานมากแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนบ้านของเรา บ้านของเรา ถังขยะ ถังขยะ ไม่มีถังขยะ เมื่อก่อนไม่มีถังขยะ ไม่มีรถเก็บขยะ รถเก็บขยะ ขยะ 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 เมื่อก่อน ไม่มีถังขยะหน้าบ้าน ไม่มีรถเก็บขยะ ขับรถมาหน้าบ้าน มาเก็บขยะ เมื่อก่อนไม่มี แม่ก็เลย ฝังขยะไว้ใต้ดิน ไม่มีสมบัติสร้อยข้อมือ สร้อยคอ หรือว่าเงิน ไม่มี มีแต่ แก้วแตก ถ้วยแตก ชามแตก ส้อม ช้อนที่ไม่ดีแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แล้วเจอกับเรียมใหม่ในครั้งถัดไปค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย